น้องกุ้มครับ วันนี้ก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้ เอ้ย ได้ข่าวว่าวันนี้วันศุกร์นะ เป็นงานอำลาม.6
ตบมือดิม.6 ออกตบมือดิม.6 ออกไอ้เหี้ยม.6 ออก เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่ว่า แต่ยังไงก็ตามแล้ว ผมก็เลยมีทุกคนน่ะอยากมีอะไรในใจจะพูด เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละคนเลยนะ
กูเป็นคู่ดิ
จะจบแล้วใช่ปะล่ะ นั่นแหละก็อยากจะแบบ ขอให้พวกบังไอ้นี่ประสบความสำเร็จนะเว้ยแล้วแบบปีหน้าพวกฉันจะสานต่อเอง
ขนลุก
สิ่งที่พวกบังนี่ทำไว้
เฮ้ย
ทำมันไว้
ผมรักทุกคนครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะ
บอกรักผัว
มึงนี่มากแล้วเนี่ย
ก็จบกันทั่วหน้าแล้วนะก็ขอให้ไปต่อมหาวิทยาลัยดี นะ โดยเฉพาะบางยุทธ นะ อย่าจดชื่อให้มันมากนะ เอาละไป มหาลัยเนี่ยอย่าลืมศาสนานะผู้หญิงก็อย่าหัวหลุดนะ
ตัวผมนะ ยะยาม.4.5 ผมขอให้พงบังอะนะ จบไปอะ มีความเข้มแข็ง
กูหามึงไหวเหี้ย
อดทนกล้าหาญ นะครับ
ก็ ขอให้บางนี้ทุกคนก็ ประสบความสำเร็จ แล้วก็โชคดีใครที่ ไม่พอใจผมก็มาอัพไปก่อนเลยนะครับ
เดี๋ยวจบกันแล้วฮะก็ให้ไปกันสบายๆไม่ต้องเก่งเลยข้างหลังอ่ะ ไปเต็มที่ข้างหน้าเดี๋ยวพวกผมเนี่ยนะ สานต่อทุกๆอย่าง ที่บังได้ทำหรือไม่ได้ทำ แต่ฉันก็จะทำ หรือก็ไม่ได้ทำบ้างทำบ้างอะไรอ่ะที่บังทำกันไว้นั่นแหละปล่อยไปข้างหน้าอย่างสุดกำลังข้างหลังเนี่ยปล่อยพวกผมรับผิดชอบต่อไป
ครับความรู้สึกของผมที่มีต่อรุ่นพี่ม.6 เนี่ย ผมรู้สึกว่ารักครับผมรู้สึกดีใจที่ได้เจอคนอย่างพวกบังครับสลามอะลัยกุมครับ
เดี๋ยวผมอ่ะจะเป็นประธานแทนมาฟลอตครับ
เกมมึงคนมุ่งมั่นเลย
ผมจะสานต่อทุกอย่างที่บางทำ
ก็ เรือลำใหญ่ก็มาถึง ท่าเรือ ของ
แม่ใครสอนภาษาไทย
บางนี้แล้วนะ ก็ นั่นแหละ ขอให้นี้ บางนี้เนี่ยลงจากท่าเรืออย่างปลอดภัยแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง และเรือลำเนี่ยพวกผมน่ะจะ ลอยออกไป สานต่อจะดูแลน้องๆที่เหลือแทนพวกบางนี้ หมดเองครับอินชาอัลลอฮ์